จุของนะคะคันนี้บอกเลยว่าขนของย้ายบ้านกันได้เลยนะคะ ราคาดีแถมประหยัดน้ำมันกับ Eco Car คันนี้เลยค่ะ ลูกค้า Toyota Yaris นะคะ ตัว Entry โฉม Hatchback ห้า ประตูค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง มาในราคาสุดพิเศษ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นได้เข้ามาสีขาวเดิมๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำ piano black นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ มาพร้อมกับล้อขอบ สิบห้า ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวที่แก้มข้างตรงนี้นะคะ ตัวเปิดนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถติดกันสาดมาเรียบร้อยเดิมๆจากศูนย์ ด้านหลังไฟใสๆนะคะ แล้วก็นี่ชุดแต่งของเขานะคะ สีดำ piano black เหมือนกันค่ะลูกค้า ความกว้างของเขาจุของแบบจุใจแน่นอน ตัวเบาะสามารถพับลงไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยค่ะลูกค้าขาพับปุ๊บนะเสมอไปอย่างนี้เลยค่ะลูกค้าจุของนะคะคันนี้บอกเลยว่าขนของย้ายบ้านกันได้เลยนะคะ ข้างหลังค่อนข้างกว้างเลยค่ะลูกค้า ใครที่สนใจคันนี้บอกเลยตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันค่ะว่ายาริสคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าลูกค้าค่ะคันนี้บอกเลยว่าสวยสะอาดใหม่มากนะ ภายในนะคะเขาจะเน้นเป็นโทนสีดำทรงสปอร์ตเลยนะลูกค้าคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่า ตัวฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ จะเป็นสีดำ piano black พร้อมกับมีเดียด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์มาลงตัวมากๆค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็จะเป็นโหมดแอร์ manual ด้านล่างตรงนี้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำเกียร์ออโต้เบรกมือ จุดเสียบ power outlet มีมาให้และที่สำคัญ มีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้ด้านหน้าบ้างดีกว่า นี่พวงมาลัย multifunction นะคะสามก้านทรงสปอร์ต บอกเลยว่าสวยดูดี multi สองฝั่งนะคะ ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าขาระบบไฟระบบแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้า standard เดิมๆจากศูนย์แน่นอนข้อดีของเขาไม่อมความร้อนยางปูพื้นนะคะ อันนี้คือเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ของ Toyota Yaris เลยนะคะ ตรงรุ่นเลยลูกค้า เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันดูค่ะป่ะมาค่ะ ด้านหลังบ้างดีกว่าใครบอกว่าอีโคคาร์เล็กนี่เถียงเลย เบาะด้านหลังตึงสะอาดเรียบร้อยมากนะ แบบว่าด้านหน้าเรียกว่าตึงแล้วด้านหลังเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ย้ำอีกทีนึงใครที่สนใจคันนี้ค่ะ Toyota Yaris นะคะ ตัว Entry Hatchback โฉม ห้า ประตูโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ราคาสุดพิเศษ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยอดกู้ได้เยอะมีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปี ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย